เรื่องนี้ให้พี่โตโน่ตอบเลยครับ
เอ้ยริทครับริทเหมาะกว่าครับแนวมาตรฐาน
ฮะ
ริทต้องเป็นแนวมาตรฐานครับ
ครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับทุกคนก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มา
ครับผม
ร่วมนะครับการขาย
ช่วยเหลือ
นะครับ box set นะครับ
ครับผม ถูกต้อง
ซึ่งเป็นรายได้ทั้งหมดเอาไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทูลเกล้าถวายใน สมเด็จ
พระบรมราชินีนาถครับผมครับ
พระบรมราชินีนาถด้วยครับ ฮะ
ครับผมก็ถามความรู้สึกของน้องเบสกันก่อนดีกว่าครับผมครับผม
ค่ะก็ต้องบอกว่าก็ดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่เราได้เกิดมาบนแผ่นดินไทย
ครับผม
แล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เกิดอุทกภัยแล้วไงเนี่ยการที่เราขาย
อืม
DVD box set อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราเอานำรายได้ทั้งหมดอะไปให้ผู้ประสบภัยจริงๆค่ะใช่
ครับ
ผม
อ่า
ครับผม ต่อไปเก่งเก่งบาโยครับผม
ค่ะ
ผมถามว่าความพิเศษของ
ความพิเศษ
box set นี้เรามีอะไรบ้างครับเบส
ผม
เอาพี่
เออมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็จะประกอบด้วย CD นะคะ แล้วก็ Special DVD ค่ะ ก็จะเป็นเพลงในหลวงของแผ่นดินนะคะ ที่พวกเราทุกคนช่วยกันถ่ายทอดมากว่า100ชีวิตค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แหมหน้าตาดีแล้วพูดดีนะครับผม ต่อไปเป็นน้องเอมครับผมน้องเอมครับ
ค่ะ
ครับผมความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ว่า อ๋อวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ถึงแม้พวกเราจะ ได้มาเจอกันแบบแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้มาช่วยเหลือกันจากใจจริง ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคนที่วันนี้มาช่วยกันแสดงความเป็นมีน้ำใจ
ผมครับก็ครบทุกคนแล้ว
อันนี้ ยังอันนี้นางเอก
ครับ
ยัง
อันนี้นางเอกบุงาหน้าฝนนะครับต่อไปพบกับพระเอกบุงาหน้าหนาวครับ
ครับ ใครครับ
เป็นฤดู
ยังไม่มี
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมยังไม่ใช่ครับ
เป็นภาคต่อหรือเปล่า
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากนะคะ วันนี้อย่างที่บอกอย่างที่ทราบกันแล้วนะคะ วันนี้เรามาขายเนาะเป็น Special CD นะคะ แล้วก็เป็น DVD Box Set มิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดินนะคะ ซึ่งใน music นั้นก็จะมีพวกเราทุกคนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะคะ ก็ยังไปนำทุนเกล้านะคะ ถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ก็ดีใจมากค่ะวันนี้ถือว่ามาทำบุญร่วมกันค่ะ
ครับยอดเลยครับผมครับ
พระเอกค่ะพระเอกพูดบ้าง
พี่
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็ได้เกิดมาในยุคสมัยของ
พระเอก
ในหลวงนะครับรัชกาลที่9นะครับก็มีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้มาในวันนี้ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ
กว้าง